สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานี่ฮะเป็นชุดหม้อสนามนะฮะอยู่นี้มีหลายใบมากไม่ให้บาทนะบางคนบอกเฮ้ยบาทพระหรือเปล่าไม่ใช่มาดูกันตัวนี้เป็นหม้อที่ผมใช้จริงนะผมออกงานมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะฮะดูสภาพหม้อนะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะฮะทีนี้เป็นถุงเส้นทองเขาเลยนะฮะบางคนบอกเฮ้ยมันดำๆมันใช้งานจริงนะฮะผมไปออกงานมาแต่ก่อนผมจะเอาเครื่องครัวที่บ้านไปแล้วมันแบบเกะกะเราจะทั้งกระทะนะจะหม้อเล็กหม้อใหญ่หุงข้าวก็คือใช้หม้อนี้เลยเดี๋ยวจะสอนหุงข้าวในหม้อนี้ด้วยนะง่ายมากนะฮะเป็นแบบตุ๋นข้าวนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็น กระทะได้นะฮะ ฝาหม้อนะฮะมันใช้ร่วมกันได้นะดูว่ามีกี่ชิ้นอันนี้เป็นที่จับหูกระทะเห็นไหม เราผัดมือหนึ่งได้นะฮะสบายๆแล้วก็ตัวนี้เปิดขวดได้ด้วยนะมีที่งัดเปิดขวดด้วยนะฮะมันออกแบบมาดีมากนะฮะ ร้อนแค่ไหนก็จับนี้ ตึ้งฝาหม้อ เดี๋ยวเรียงให้ดูเลยอะฝาหม้อ ว่ามีหม้อกี่ใบนะนี่ฝาหม้อ หม้อนะฮะหม้อเล็ก หม้อเล็กมีหูนะครับมีหูเรียกได้ยินไม่ใช่เอาไว้จับ นี่นะมีหม้อ มีฝาเขาจะครบชุดของเขาแต่มันอยู่ในอันเดียวกันมันพกพาง่ายสแตนเลสนะไม่ใช่สนิมคือ เราเคยเห็นพวกตาหัวม้าลายพวกน้องนวลนะคือซื้อครั้งเดียวจบเลยสแตนเลสยาวๆเลยนะเบามากนะเดี๋ยวผมชั่งให้ดู แล้วอันนี้มีตะแกรงลวกผักลวกไข่อะไรก็ได้นะมันมีหูนะฮะเอาไว้เรียกไม่ใช่เอาไว้จับ เอาไว้ต้มนะฮะเอาไว้ต้มไปลวกผักอะไรได้หมดนะ นี่หม้ออันนี้ใช้งานจริงนะดูก้นหม้อดิ ผมเตาแก๊สนะฮะเตาแก๊สอยู่ไหนเนี่ย นี่ก็เตาแก๊สสนามนะฮะเตาแก๊สสนามแล้วก็วางหม้อได้เลยเนาะเนี่ย วางหม้อปั๊บนะฮะ ปิดฝานะต้มได้นะมีหูนะฮะแล้วก็เอาหูขึ้นหน่อยนี่ หม้อใหญ่มากนะผมวัดให้ดูอันนี้มันสำหรับลวกนะฮะสมมติว่าเราจะลวกผักลวกอะไรเราก็มันมีขาเลยนะเราสมมติว่าเราต้มน้ำเราก็ลงไปลวกได้ยกได้นะฮะ บางทีบอกว่ามันจะร้อนหรือเปล่ามันมีหูหนีบอีกด้วยนะ มันสามารถหนีบขึ้นมาได้นะฮะ สามารถหนีบหม้อขึ้นมาได้ด้วยนะฮะโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระทะเวลาผัดก็นี่เลยนะ นี่จะประมาณนี้นะ เราทอดเราผัดอะไรก็ได้นะหรือว่าจะเป็นทอดหม้อใหญ่ก็ได้นะทอดไก่ก็ทอดหม้อใหญ่ก็ได้ แต่ว่าเวลาไข่เจียวอย่างเงี้ยก็แค่นี้ก็ได้นะเนี่ยสบายสบายเลย กำนะ กำ กำก็จะหุบเข้าไป โอเคนี่ก็หม้อ มันได้หมดทุกไซส์เลยนะฮะสำหรับเตาสนามเราเนาะ นี่ฮะ สบายสบายเลย แล้วเวลาเก็บก็เข้าที่เดียวกันหมดเลย ลองเก็บให้ดู ปึ๊บนะฮะอันนี้หม้อใหญ่ ดูก้นหม้อทุกอันนี้ดำหมดนะฮะเพราะใช้งานจริงนะใช้มาหลายเดือนแล้ว <laughs> ก็เลยมารีวิวให้ดูด้วยนะฮะ อันนี้ก็เก็บปั๊บ ปั๊บ ต้องใส่ตะแกรงก่อนอันใหญ่สุดเข้าไปก่อน มาดูข้างในฮะตะกล้อง มองไม่เห็นไง นี่ฮะก็ใส่หม้อลงไป นี่ ใส่หม้อลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะ แล้วก็ ห้า ต้องคว่ำลงเนาะ ห้า หก อันนี้ลงไปด้วย หก อันนี้คว่ำลงไปนะฮะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ถุง ถุงเดียวกันนะ ก็ลงไปแบบนี้เลย นี่นะ ก็จะมีหูรูดนะฮะ ก็รูดได้เลย นี่ สบายสบาย ดูนะ คลาสสิกมากเลยนะ คืออันเดียวเนี่ยครบเลยอ่ะ <laughs> ได้ตั้งหลายใบอ่ะ คือว่าไปสี่คนเนี่ย หม้อนี้เหลือๆเลยนะ ผมจะมาลองชั่งให้ดูว่าทั้งหมดนี้มันหนักเท่าไหร่ เป็นสแตนเลสนะ หม้อมันใหญ่มากอะนะ อ่ะ ทั้งชุดเลยนะ จะได้ว่า เฮ้ย น้ำหนักมันเยอะไปหรือเปล่า 2 กิโลนะ หนามากๆนะ เพราะว่ามันหลายใบ จะลองวัดให้ดูว่ามันหนาเท่าไหร่ ข้อดีคือเวลาเราไปทะเลหม้อมันก็ไม่เป็นสนิมนะฮะ ไม่เป็นสนิม แล้วก็มันหนามากเลยนะ หนาแล้วก็ร้อนเร็วอยู่ เพราะมันมีขอบด้วย เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ จะหาว่ามันรวมขอบ อ๋อ รวมขอบมันก็ประมาณ 4 มิลเนาะ คือผมมองว่ามันพับขอบมาก็ประมาณ น่าจะประมาณ 2 มิลนะครับ ความหนาของมันนะฮะ อันนี้นะ มันมีขอบอยู่ อ๋อ ผมเจอละ ที่มันไม่มีขอบพับขึ้นมา อ่ะ หลายใบหน่อย นี่ หม้อนี้ไม่ได้พับขอบนะฮะ อ๋อ พับขอบเหมือนกัน พับหนึ่งขอบ พับหนึ่งชั้นก็จะเป็น เราน่าจะหารสองจะได้อยู่ ดูว่ามันจะหนาเท่าไหร่ อ่ะ กด zero แล้วนะฮะ ขอบมันรีดไปแล้ว 1.5 นะฮะ คือจะหาอันที่ไม่พับขอบก็ไม่มี ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณว่าประมาณ 1.5 แล้วกันเนาะ 1.5 หรือว่าถ้าเราไม่เอาขอบก็จะประมาณสัก 1 มิลนะ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ 1 มิล อ๋อ โอเค อันนี้ โอ้ โดนขอบอยู่ดี พยายามจะวัดให้นะ ไม่ได้นะ วัดหูมัน หูมันก็หนาไป หูมันจะหนากว่าตัวมัน โอ้มันก็ประมาณ2 มิล <laughs> โอเคให้รู้ว่ามันหนาแล้วกันนะมันหนามากเลยนะโอเค นี่นะหนามากเลย โอเคนะฮะเป็นชุดหม้อสนามนะฮะ มันได้กี่อันวะเนี่ย1 2 3หม้อเฉพาะหม้อเนี่ย หม้อที่จะต้มเนี่ย3หม้อนะหม้อใหญ่นะอันนี้เป็นตะแกรงลวกอันนี้เป็น กระทะนะฮะฝาหม้อมีครบหมดเลยนะมันใช้ร่วมกันนะฮะ ฝาหม้อมีครบมันใช้ร่วมกัน อันนี้เอาไปคีบได้หมดเลยนะบางทีมันร้อนๆเราก็คีบได้เพราะว่ามันมีขอบนะมีขอบกันลื่นนะมันจะลงล็อกของมันพอดีเลย ได้หมดนะฮะ อันนี้ก็ได้ แล้วที่สำคัญเอาไว้เปิดขวดนะฮะเปิดขวดป๊อกได้เลยโอเคเป็นหม้อสนามที่ผมชอบมากเพราะมันออกด้วยกันมาหลายเดือนแล้วประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะฮะใช้งานจริงนะฮะดูกระทะทอดกันเห็นเนี่ย ต้มยำผมต้มยำปลาช่อนนะปลาช่อน โลกว่านะสบายๆนะเนี่ยดู ว่าหม้อมันกว้างเท่าไหร่ตัวใหญ่สุด21เซนนะปากหม้อนะประมาณ21เซนความสูงก็15เซนนะฮะหม้อมันใหญ่มากนะฮะ หม้อกลางก็17เซนนะฮะ17เซน ความสูงก็ ประมาณ10เซนนะฮะหม้อเล็ก หม้อเล็ก15นะฮะ ความสูงประมาณ8แล้วเวลาหุงข้าวนะฮะ มันหุงง่ายมากเลยเป็นแบบตุนเนาะถ้าใครรู้จักคำว่าตุนแล้วก็เอาน้ำใส่นี่นะฮะแล้วก็ข้าวใส่นี่ล้างข้าวใส่นี่แล้วก็ เติมน้ำนะฮะเติมน้ำเวลาหุงข้าวทั่วไปเลยนะฮะก็เอาข้อนิ้วหนึ่งนะฮะจากข้าวมาแล้วก็วัดประมาณข้อนิ้วหนึ่งแล้วก็เติมน้ำลงไปนี้ประมาณสักไม่ต้องเยอะนะฮะประมาณสักน้ำในหม้อใหญ่2ข้อนิ้วนะฮะแล้วก็ ปิดฝานะฮะปิดฝาหม้อเล็กก่อน แล้วก็เอาลงไปตุนนะฮะอย่างนี้ แล้วก็ปิดฝานี้นะฮะมันก็จะเป็นการตุนอยู่ข้างในนะฮะ ผมหุงข้าวใช้เวลาประมาณ15นาทีข้าวสุกแล้วนะฮะ15นาทีข้าวสุกแล้วนะฮะ แล้วก็เปิดดูได้เรื่อยๆนะฮะหม้อข้าวก็จะสุก หม้อนี้ก็คือ4คนอิ่มนะฮะ4คนอิ่มเหลือๆเลยนะฮะหม้อใหญ่มากนะฮะ คือเป็นวิธีการตุนข้าวที่ง่ายมากๆนะฮะหุงข้าวแต่ก่อนผมพกหม้อหุงข้าวไปด้วยนะทุกวันนี้ใช้แค่หม้อนี้ก็หุงข้าวได้แล้ว หุงข้าว1หม้อนะแล้วก็ต้มยำผัดแกงอะไรก็ได้หมดนะฮะโอเค ครับผมยังไงก็เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ ใต้เม้นต์นะฮะแล้วก็สามารถกดสั่งครับเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ